ทุก ไม่ทุกกว่า เหนือเงินตรา คือความดี
นะมันจะสร้างขึ้นมาเป็นระยะนะให้เราไปเผลอคิดอยู่อย่างนั้นนะ พอสร้างขึ้นมาเป็นระยะพอเรามีสติได้เป็นไงระลึกรู้ตัวเราก็จะพิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลสเหล่านี้เราก็จะพิจารณาว่ามันไม่เที่ยงนะมันไม่มีตัวตนนะมันสุขแวบเดียวหมดไม่มีจริงนะแล้วมันสร้างทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลให้แรงขึ้นตลอดกาลนะพอเราพิจารณาซ้ำๆๆๆๆเข้าไป นะมันสร้างทั้งทุกข์ใจทั้งโรคทั้งเรื่องร้ายให้แรงขึ้นตลอดกาลทำให้เราเสียเวลาไปคิดอยู่แต่กับแบบนี้ไม่ได้ไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่างๆพอเราพิจารณาไปมากเข้ามากเข้ามากเข้ามันก็ละลายไป มันจะละลายไปมันจะเป็นความผ่องใสสุขสบายใจไร้กังวลขึ้นมาเราจะเห็นโรคเรื่องร้ายที่หายไปความแข็งแรงเรื่องดีที่เพิ่มขึ้น สมรรถนะในการแก้ปัญหา ทุกแง่ทุกเชิงในการพัฒนาทุกแง่ทุกเชิงมันก็จะเพิ่มขึ้น เราจึงจะเห็นว่าโอ้มันเป็นทุกข์โทษภัยจริงๆแล้วกำจัดมันได้เนี่ยเป็นมหากุศลจริงๆอันนี้แหละเป็นปัญญาอันยิ่งเลยถ้าใครเข้าใจนะ สุขเลวอ่ะสุขสมใจอยากสุขลิกะสุขไม่มีนี่นะแวบเดียวหมดนี่นะ มันจะสร้างเซลล์ให้บอบช้ำนะ แค่ใจเราเนี่ยแค่ไปอยากได้สุขเลวนะสุขไม่มี แค่ใจไปอยากได้สุขที่ไม่มีมันก็โง่เต็มทีแล้วนะชีวิตนะ เราไป อยากได้ในสิ่งที่มันเป็นอกุศลมันไม่มีจริง เซลล์เราจะบอบช้ำไปเรื่อยๆเซลล์จะบอบช้ำไปเรื่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆแล้วทรมานไปเรื่อยๆนะ ร่างกายไม่สบายแต่ละทีก็ทรมานใจไม่สบายแต่ละทีโอ้กลัวจะไม่ได้สมใจอยากได้ก็กลัวจะหมดไปหมดไปก็ทุกข์ไม่ได้มาก็ทุกข์ใจนี่ก็ทรมานแล้วไปด้วยกันนะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะ นะเซลล์ก็บอบช้ำไปเรื่อยๆรู้จักไหมเซลล์บอบช้ำนะมันเหมือนกับ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกมันเหมือนกับถูกมีดบาดถูกกระแทกอะไรนี่มันบอบช้ำนะนิดหน่อยก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บมันปวดมันแสบมันทรมาน นะ แล้วเนี่ยตัวที่ทำให้เซลล์บอบช้ำมากที่สุดคืออยากได้สุขเลวนี่แหละอยากได้สุขที่ไม่มีเนี่ย มันก็เกิดกรดและความร้อนที่เป็นพิษขึ้นแล้วเผาเซลล์เราให้บอบช้ำทรมานจริงๆตรงกันข้าม เอาพลังไปทำความดีไปทำกุศล เกิดกรดและความร้อนที่เป็นพิษเหมือนกันนะแต่ว่า มันกลับไม่ทำลายเซลล์เรามันประหลาดไหม เออไม่ทำลายเซลล์นะกลายเป็นวัคซีนเลยกลายเป็นกระตุ้นให้ชีวิตเราสร้างเซลล์ให้แข็งแรงสู้ความลำบาก ถ้าเราไปทำสิ่งที่ดีอย่างพอเหมาะพอดีนะ มันกลายเป็นสร้างความแข็งแรงขึ้นมานะพิสูจน์เป็นวิทยาศาสตร์ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะที่ดีไหนทำได้นะไม่ว่าจะเป็นดีโลกุตระดีโลกียะทำมันหมดนั่นแหละ นะดีไหนทำได้ทำเข้าไปเถอะมีโอกาสทำทำเข้าไปเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านทั้งนั้น ถ้าเราเลือกได้แล้วก็เลือกโลกุตระเป็นหลัก นะในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้โง่ที่จะทำโลกียะควบคู่กันไป นะก็ทำควบคู่กันไป นะดีไหนทำได้ทำเข้าไปทำไม่ได้ก็เลิกอยากได้สุขทุกข์เลวในดีนั้น เรียกว่าอุเบกขาไม่ต้องไปอยากได้สุขทุกข์เลวแล้วก็ไม่มีทุกข์ใดๆก็อุเบกขา นะก็ยินดีชดใช้วิบากไป พอวิบากร้ายเบาบางเนาะร้ายที่รับก็หมดด้วยดีที่เราทำก็ดันร้ายออกไปด้วยเป็นไงร้ายมันก็เบาลงเบาลงดีออกฤทธิ์ดีที่เราทำได้ออกฤทธิ์ทั้งดีใหม่ดีเก่าเอื้อให้เราทำดีนั้นได้ ก่อนหน้านี้ทำไม่ได้แต่ตอนนี้ทำได้แล้ว เมตตาเลยยินดีทำเลยปรารถนาอยากให้เกิดสิ่งที่ดีแล้วก็ทำเข้าไปให้โลกให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปเลยติดเข้าไปเลยติดแน่นๆเลย คนที่ได้โลกุตระแท้ๆเนี่ยติดดีนี่จะติดแบบแน่นเลยนะ ติดนี่ติดแน่นกว่ามีพลังมากกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าคนที่ติดดีอีก จะดีกว่า การประมาณอะไรทุกอย่างจะดีกว่าหมด นะติดก็ติดแน่นกว่าเพียรก็เพียรได้ดีกว่า ติดเข้าไปให้แน่นเลยติดเข้าไปเลยทำเข้าไปเลยในดีนั่นนะ นะถ้าทำได้ ทำเข้าไปเลยทำไม่ได้ปุ๊บตัดขาดกว่าเลยนะเพราะว่าสลายสุขทุกข์เลวได้มีปัญญาอันยิ่งสลายสุขทุกข์เลวได้ตัดนี่ตัดขาดกว่าเลยเปี้ยงเลยนะ เกลี้ยงกว่าเยอะเลย
สร้างคุณค่าประโยชน์ล้น เพื่อพ้องชน ได้สุขเย็น